เห็น ร้อนไหม
โทษนะลูกแป๊บนึงนะครับ
โอ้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 
อะไรหรอ
ได้ได้ครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ เรื่องเราทุกวันเลยระวังเปลืองเงินนะผมเป็นห่วงแค่มาเชียร์ผมก็ดีใจแล้วนะครับ
ก็อยากที่จะใส่บอก อยากอ้วน
ครับ นี่ของอะไร
พี่ผอมมาก
นะครับ ผมเข้าไปดูนะครับแต่ว่าผมตอบไม่เป็น
อ๋อแต่
ครับผม
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้าค่ะ
คือผมกำลังศึกษาอยู่ว่าการตอบอินเทอร์เน็ตมันทำยังไง
เอาใส่ถุงได้ค่ะพี่ใส่ถุง
เฮียค่ะขอตรงนี้หน่อยได้ไหมคะเป็นตรงโตโน่ลิสหน่อยได้ไหมคะ
อย่าลืมเข้าไปขับของเราด้วยนะคะพี่โน่โตโน่ขับ .com ค่ะ
ครับ เข้าครับผมเข้าไปดู Facebook ผมเข้าไปดูแต่ผมศึกษาการตอบอยู่ครับมันต้องมี password มีอะไรด้วยใช่ไหม
เฮียค่ะขอตรงนี้เลยได้ไหมคะตรงนี้ค่ะตรงระหว่างเฮียกับน้องลิศนะคะตรงนี้ค่ะเฮีย
เออกับผมถ้ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเรามีแบบเว็บที่รวมทั้งหมดเอาไว้
คืออะไรอะคะ
ที่แบบเวลาที่เราจะ
เฮียอ้าว
โอเคงั้น ได้ อะไรนะครับ
คนนะคนนะ แล้วก็
เล่นยืมอินเทอร์ยืมคอมพิวเตอร์ของเซนครับ
อ๋อ
พี่ก่อนเรียกหาพี่ก่อน เฮียคะหันหน้าตรงนี้หน่อย
กี่โมงครับ ไม่
จะได้ถ่ายไหมเนี่ย
นั่นผมไม่ได้เข้าครับผมเข้าไปตอนกลางคืน
ขอบคุณนะคะเฮีย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมเอาเลยออกแล้วเหรอ
ออกแล้วเฮียหล่อมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
หนึ่ง <laughs> แต่น้องลิศก็หล่อ
เดี๋ยวน้องเหนียวค่ะให้คุณพ่อขวด โอ้ยจะไปแล้วเหรอ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งนะ
โอเคหนึ่งสองสาม ครับ ครับ
เฮียขอจับหน่อยนะคะ <laughs> แค่นี้พอค่ะ
ครับ นี่ต้องให้ใครนะ ให้ น้องเฟิร์สใช่ไหมครับ ผมขอเขียนภาษาอังกฤษนะครับ
นี่
FIRST
อุ้ย
FIRST มั้ง ครับ
เฮียคะ เฮียคะนิดเดียวค่ะนิดเดียว
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะจ๊ะ
พี่คะฝากเขียน
ค่ะ
มุกนะคะมุกอย่าลืมกินนะ
มุกกอไก่ขอไข่ครับ
ไก่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อันนี้ให้อันนี้ให้
ขอบคุณครับ
อุ๊ยขอโทษนะคะอุ๊ยขอโทษนะคะ อายขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ เจ๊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 หยิบสมุดให้หน่อย สมุดเนี่ย ขอโทษขอโทษเฮีย bye bye เฮีย bye bye เฮีย bye bye พี่เช่ bye bye